สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่นา คือเก่าเนาะบ่แม่นหน้าบ้านเด้บ้านนานกเขียนพี่น้องพี่น้อง เฮาอยู่พี่มื้อนี้ก็ มา หว่านพุยพี่น้องมาอัดน้ำเนาะเพราะว่าคันแทนาเฮาขาดเป็นตุยเลยเป็นทรายลงมาผู้ ทั้งป้านคันทั้งหว่านพุยเนาะมื้อนี้ โอ้เมื่อยขนาดพี่น้องแถมแดดกาผู้เบิ่งเนี่ยตอนนี้นั่งใน ห่มได้ตอนนี้ค่ะเบิ่งแดดบ่ได้รับตาให้จักดีพี่น้อง มาอันว่านพุยใส่เข่าอันกระปูกินแหละ หลายคนก็ให้ใส่ยาขาเนาะขาบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ากินอยู่ <laughs> มื้อนี้ก็เก็บเอาได้อัน ทงยางหนึ่งเนาะ แล้วก็คนทางบ้านเพิ่นก็เก็บขายน้ำคู่หนึ่ง คู่หนึ่งอ่ะ20,000 กีบเนาะพี่น้อง ก็กินน้ำแหน่ยามบ่มีหยังกินก็พอได้แก้เนาะบ่กล้าขาดอกพี่น้อง โตเฮาเองเฮามาก็ยังเก็บมากินคันเห็นเนาะ คันมันแดดเดี๋ยวสิมันจะขึ้นอยู่ตามคันหลายหลาย แดดขนาดมื้อนี้หาเบิ่งคันก็ขาดหลายหลาย ฮะโกยสิตายเลยพี่น้อง เมื่อยหัวสิเหงานี่สิเหงาแดดหลายกว่าเพราะแดดนี่มันแดดแห้งอะลี คันกะหู้น้อยหู้ใหญ่หู้ปึงหู้น้อยอะ ดินก็บ่มีบัดนี้เพราะว่าเดินแถวนี้มันมีแต่ไร่นาคนเนาะ เดิน บ่มีไร่นามันบ่มีพี่น้อง หาดินปั้นคันแทนายากเนาะ ขาดก็ขาดโพด ขาดเป็นสายเลยลงมา แต่ว่าเฮาก็ ปั้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ อันนี้คือตอนบ่ายเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็ลงมารอบแรงพี่น้องเลยค่ะ เมื่อยแห้งอะลิ <laughs> จนสิบ่มีกระจิตกระใจถ่ายคลิปเนาะมันเมื่อยขนาดพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายตอนแรงอ่ะเนาะแต่ว่าซาแมงปอสีวันพุยตอนแรงนี่ พุยกะนี่แหละยี่ห้อเด้อพี่น้องสิให้เบิ่ง <laughs> นี่แหละพี่น้อง พุยเฮาเนาะ ใส่ไปแล้วระดับหนึ่ง ปีนี้หน้าทงนี้เบิดพุยไปเลย จักสอบ สามบ่ สามตัวนี้เนาะ พี่น้อง สามตัวนี้แหละนี่ ปุ๋ยเคมี อีหยังอ่ะอาโกะบ่หรืออีหยัง16เขาห้องอีหยังว่าอยู่ลาวเขาห้อง16 20บ่ <laughs> นี่แหละนี่ หัวงัวพี่น้อง <laughs> หูบหัวงัวแล้วก็หัวไทยเนาะ <laughs> ข้อยก็ฮ้องบ่เป็นดอก บ่เคยหว่านเนาะ ปีนี้สิได้ลงมือหว่านพุยเองพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดเลย อนาคตต่อไปนี่ก็แม่นสิได้เฮ็ดเองละมั้งนี่เนาะ โอ้ แดดขนาด ไฮ่กะสิหาใส่บ่อนข้าวมันขี้ร้ายแหละพี่น้อง พุยมันแพงเนาะ ราคาอันพุยอันสอบนี่ฮะ 1,300 เต็มๆ เลย พุยก็แพงขนาด โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวแมงปอกะสิอันตักพุยไปหว่านก่อนเนาะ พุ้น สิไปหว่านแต่ทางเทิงพุ้นแหละลงมา ฮ่มมันนี่ก็ได้ใจขนาดเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดข้างนอกค่ะ แดด มื้อนี้ก็ป่นกะปูนากิน หัวจับไปกิน <laughs> บ่มีสังกินตอนเที่ยงก็เลยเอากะปูนานี่แหละไปป่นกินมื้อนี้ก็ได้ พอได้แก้ มาบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดเวียกซะก่อน แดดกะแหมแฮงขนาดพี่น้อง แหมแหม ตอนนี้เจ็บหัวหมกๆ เนาะ แดดเอาแท้ว่ะ ปิดหน้าปิดตากับปิดลายกะหายใจบ่ออก ใจสิขาด <laughs> มิดพุยกะคือมิดหมากขี้หินนี่แหละ <laughs> เนาะพี่น้อง คือมิดหมากขี้หินนี่แหละ สิจอดรถล้อหนึ่งอันนี้ไว้อยู่ฮ่มนี่แหละ คะน้ามื้อนี้ก็คือสิป้านบ่แล้วดอก อยู่ส่ำใดนี่แหละเนาะพี่น้อง ไปหาหว่านพุยกันบัดนี้ แหมแท้ๆ ป้านคันนากะพ่อจนสิตายพี่น้อง แล้วเมื่อย แล้วเมื่อยแฮง อันนี้กะคันนาที่มันขาดแล้วพี่น้อง เบิ่งคือสิบ่ขาดเนาะ ขาดนี่จึงปึงค่ะ น้ำซึมลงมา ป้านพอได้หว่านพุย เมื่อยแฮงเลยพี่น้อง เฮ็ดนาปีนี้ พี่น้องเพิ่นว่าลกกล้าไปสามเอา บ่มีกล้ากับเพิ่นก็ลกเอาแล้วนะหั่นเนาะ มีอันทางบ้านอื่นเพิ่นมาลกเอา แล้วก็เมื่อยเลย กินอยากกินก็ให้มันกินไปโลดกะปูก็ได้ เมื่อยเฮ็ดฮะแล้วปีนี้ เมื่อยแฮงอะลีเนาะพี่น้อง ให้สาม สามแล้วสามอีกบ่ไหว <laughs> เมื่อย <laughs> ขึ้นเทิงโคก ที่นี่ หว่านพุยเองพี่น้องเอ้ย จะได้หาผัวนั่นแหละ จักหาคนหาให้เด้อ จะได้เอามาผู้หนึ่งคาดนาผู้หนึ่งไถนา ผู้หนึ่งฟ้านคันผู้หนึ่งลกกา เอาให้คุ้ม ใส่ประหยัดนะปุ๋ย ใช้ลายบ่ได้ มัดเขา บ่ไหวพี่น้องเมื่อยแห้งอะไร แค่ย่างก็ยังหายใจสิบ่ทั่วท้องแล้วมันเอาแดดเนาะ มันเลยแบบ เห็นเฮาเมื่อยไว ให้พ่อเพิ่นหวาน ยากยากเดี๋ยวหญ้าอีกพี่น้อง ระหว่างที่หว่านพุยแล้วคันปั้นคันแท แล้วคันแทนาแล้วก็ยันได้มาหาทยอยลกอันหญ้าออกจากไหนาอีกเนาะ เพราะว่ามันกำลังเริ่มเกิดลายแล้วพี่น้องจังหน่อยมันใหญ่เนาะระหว่างที่มันกินพุยไปน้ำเข่ากะเดี๋ยวมันสิใหญ่หากมันสิยาวไปกว่านี้อีก บ่แล้วง่ายดอกเวียกแล้วดำนาก็ยังอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าหญ้าในไหนาสิบ่หลายส่ำมันเฮาหว่านเอาได้พี่น้องคันเฮาหว่านเอานี่มันสิหลายขนาดหญ้าอันนี้เฮาบ่ได้หว่านนี่หญ้ามันสิบ่หลายปานใด มันขึ้นตามต้นเขาเนาะ มันสิเป็นหญ้าแบบนี้แหละพี่น้องนี่ แล้วก็หญ้ากกแดงๆเนาะ มักขึ้นตาม กลางป่าเขาลาย กลางป่าเขาพอ บ่เห็นเนาะพี่น้องมันตอบแดด อันนี้น้ำท่วมหญ้าก็บ่เกิดแถวนี้ เขาก็งาม เบิ่งว่าสิคือบ่มีหญ้า ที่จริงบ่แม่นเด้อ นี่ มันสีคือกัน <laughs> แนมบ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าบ่ลายปานใดเนาะ ผู้ ไห่เขาดำพงสองไห่สามไห่นะหญ้าบ่ได้ว่าว แล้วก็ลงไปแถวทางภูกระหญ้าก็บ่ได้อึดอีก เฮ้ยอกอีเป็นจะระเบิด สิตายพี่น้องบ่ไหวแห้งเลย เข้าท้องนากับเคี้ยวงามอุ้มทุ่มมันก็แม่นอยู่พี่น้อง วิถีชีวิตของคนชาวนาคือเฮาเนาะ แต่มันเมื่อยเฮาก็ต้องพักแม่นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเมื่อยแห้งและบ่ไหว คันถ่ายคลิปต่อไปก็เมื่อยเนาะ ขนาด เมื่อยบ่ได้เมื่อยน้ำถ่ายคลิปดอกพี่น้องมันเมื่อยน้ำเฮาเฮ็ดเวียกนี่แหละแล้วมันบ่มีแห้งสิถ่ายคลิปเนาะ <laughs> มันก็เลยแบบลาลอยตอนนี้มันอยากเศร้าเมื่อยอย่างเดียว โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากเพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ มาในทรงอันนี้หมวกนะเสื้อที่ปิดหน้า เอาขึ้นเนาะมันอบเอามันหายใจบ่สะดวก <laughs> ก็เลยเอาขึ้น ไปก่อนพี่น้อง จักหน่อยมันสิขำปะเนาะ เฮ็ดไปน้ำเศร้าเมื่อยไปน้ำแหละ